สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการดูผ้าแล้วก็การวางผ้ากระโปรง ทวิตนักเรียนนะคะ ที่เราจะตัดกันนะคะ เทคนิค ง่ายๆเลยนะคะ ก็มาดูที่ขั้นตอนแรกเลย เรื่องของการ ดูผ้าว่าด้านไหนด้านผิดด้านถูก ถ้าผ้าที่เป็นผ้าสีแบบนี้หรือผ้าที่เป็นผ้าทอที่เป็นลายขัดลายตรงลายต่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนดูง่ายๆเลยนะคะ เทคนิคง่ายๆ ถ้าเป็นผ้าต่วนอ่ะมันจะมีความมันกับความด้านที่ต่างกันนะคะ แต่ตัวนี้ที่เราเอามาใช้จะเป็นผ้าทอลายสองนะคะ ลักษณะวิธีการดู มันจะมีริมผ้าแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนมาดูที่สังเกตที่ริมผ้านะคะ วิธีการดูว่าตรงไหนผิดด้านไหนผิดด้านไหนถูกนะคะ ก็ให้มาดูที่ตรงนี้ เห็นไหมคะ รอยเข็มตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นบุ๋มๆแล้วฟากนี้เรียบๆแบบนี้เป็นผ้าด้านผิดนะคะ แต่ถ้า ด้านนี้เห็นไหมคะ มันจะเป็นรอยเข็มที่มันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ผิวสัมผัสขรุขระแบบนี้เป็นด้านถูกนะคะ เห็นไหมคะ รอยเข็มมันจะชี้ขึ้นมา แต่ถ้าเป็นด้านนี้มันจะเป็นรอยเข็มที่มันบุ๋มลงไปแล้วเนื้อพื้นเนื้อที่ตรงนี้มันจะเรียบนะคะ ด้านนี้คือด้านผิดนะคะ ส่วนด้านนี้คือด้านถูกนะคะ เทคนิควิธีการวางผ้าสำหรับตัดนะคะ ให้นักเรียนเอาผ้าด้านผิด พับมาหากันแบบนี้ก็คือให้วาง ผ้าตามยาวนะคะ แบบนี้เขาเรียกตามยาวนะคะ ที่มันเป็นริมผ้าแบบนี้เขาเรียกตามยาว ส่วนแบบนี้เขาเรียกตามขวางนะคะ ให้หนูจับริมผ้าทั้งสองข้างมาชนกันแบบนี้ ตามยาวก่อนนะคะ หลังจากนั้นหลังจากนั้น ตอนนี้จะเป็นจีบอ่าเขาเรียก กระโปรงทวิตทั้งแผ่นหน้าแผ่นหลัง เราจะมีรอยต่อแค่ด้านข้างอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจะเป็นกระโปรงที่มีสันทบทั้งแผ่นหน้าแผ่นหลังนะคะ ให้เรามาหาวิธีการแบ่งกึ่งกลางของผ้าแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นผ้าหน้ากว้างเราจะใช้วิธีนี้นะคะ เป็นขั้นตอนเบสิกพื้นฐานนะคะ ให้เราปรับ จับคลิปตรงนี้นะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องคลิปเยอะนะลูก ก็คือพับผ้าตามยาวมาหากัน ก็คือให้ริมผ้าชนริมผ้าให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นให้คลิป นะคะ ให้คลิปแล้วก็เปิดผ้าออกมาแบบนี้นะคะ ด้านนี้ยังเป็นด้านผิดอยู่นะคะ มันจะได้ตำแหน่งของการคลิปทั้งบนและล่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ข้อควรระวังเลยนะคะ ให้เอาผ้าผิดชนผิดนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นด้านผิดอยู่นะคะ ให้พับด้านผิด มาหาตำแหน่งของที่เราคลิปไว้แบบนี้นะคะ ให้มันตรงกันทั้งข้างบนและข้างล่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นใช้เข็มหมุดช่วยประกบมันไว้นะคะ อย่าให้มันเคลื่อน ย้ำนะคะว่าผิดชนผิดนะ หลังจากนั้นให้ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ทางนี้ก็ยังเป็นผิดอยู่นะ ให้เอาริมผ้าพับมาหาตรงกลางแบบนี้เหมือนกันนะคะ มาหาตำแหน่งของที่เราคลิปไว้ตรงนี้ แล้วก็กัดเข็มหมุดนะคะ ทั้งบนและล่าง มันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ด้านโชว์ถูก จะโชว์จะทั้งบนและก็ทั้งล่างนะคะ ส่วนข้างในนี้จะเป็นด้านผิดทั้งคู่นะคะ หลังจากนั้นให้หนูเอาแพทเทิร์นที่เราเตรียมไว้นะคะ ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลัง ข้อควรสังเกตเห็นไหมคะว่าครูบอกว่ามันเป็นสันทบเห็นไหมทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะคะ หลังจากนั้นให้หนูเอาแผ่นหน้านะคะ มาวางก่อนได้เลย ที่ริมตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าสันทบคือริมที่พับผ้าแบบนี้นะคะ ให้มันชนริมผ้าเลยนะคะ ให้มันชนริมผ้าเลยนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัด วิธีการกลัดให้กลัดเส้นตรงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ที่เป็นริมสันทบอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยก่อน เกลี่ยผ้าไปด้วยในตัวนะคะ เวลาเรา พอเรากัดบนกัดล่างแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปัดมาทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็กลัดให้ผ้ามันเรียบที่สุดนะคะ แล้วก็แทงเข็มหมุดเข้าไปแบบนี้ ทั้งบนและล่างนะคะ เอาจากตรงนี้ก็ได้นะ นะคะ พยายามให้ผ้ามันเรียบและแบบมันเรียบนะคะ นี่คือแผ่นหน้านะคะ หลังจากนั้นแผ่นหลังค่ะ ทำเหมือนกัน ให้เราวางสันทบชนที่ริมสันทบเหมือนกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ให้มันตรงกันตรงนี้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เข็มหมุดเหมือนเดิมค่ะ กลัดให้ริมมันชนผ้าตรงนี้พอดีเลยนะคะ แล้วก็กลัด หลังจากนั้นนะคะ หนูจะต้องกลัดเยอะกว่านี้นะลูก เพราะว่าแพทเทิร์นของแม่ที่เอามาทำตัวอย่างตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเล็กนะคะ แต่ถ้าหนูทำตัวใหญ่ก็คือเพื่อให้เรามองเห็นง่ายขึ้น ถ้าครูทำเป็นตัวใหญ่ มันจะต้องอ่ามีคนมาถือกล้อง ซึ่งมันจะลำบากแล้วก็ทำให้เราดูค่อนข้างค่อนข้างยาก ครูก็เลยทำเป็นแพทเทิร์นตัวเล็กนะคะ แต่ว่าทุกอย่างทำเหมือนกันหมดเลย หลังจากนั้นให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ว่าคุณครูจะไว้ตรงนี้เยอะมาก เห็นไหมคะ ตำแหน่งตรงนี้จะเยอะมาก เพื่ออะไร เพื่อที่จะเอาผ้าตรงนี้ค่ะ ไปทำเป็นขอบกระโปรงนะคะ ตัวนี้จะพยายามชิดตรงนี้ให้เยอะที่สุดนะคะ ส่วนตรงนี้ให้ชิดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูขออนุญาตเอาเข็มหมุดส่วนที่ไม่ใช้ออกนะ เพื่อให้เรามองเห็นง่ายขึ้น ให้นำกรรไกรมาตัดตามตำแหน่งเส้นที่เราเผื่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเผื่อในแบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดให้มันพอดีเลยแบบนี้นะคะ ตัดตามเส้นที่เราเผื่อให้พอดีนะคะที่ชายกระโปรงก็ตัดให้มันพอดีตามที่เส้นเราเผื่อไปนะคะ แผ่นหน้าทำยังไงแผ่นหลังทำเหมือนกันนะคะ ก็คือตัดตามเส้นที่เราเผื่อ ตรงนี้เราจะยังไม่ตัดออกนะลูก ตรงนี้เราจะไม่ตัดออกนะคะ ไว้มาทำอ่าขอบเอวนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเหลือพื้นที่ของตรงนี้นะคะ ให้เราตัดตรงนี้ให้เป็นเส้นตรง เห็นไหมคะว่ามันจะเหลือเส้นข้างบนตรงนี้ที่มันเหลือเยอะๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราไว้สำหรับทำขอบ กระโปรงแล้วเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปคุณครูจะสอนวิธีการวางขอบกระโปรงนะคะ อ่า นี่มาดูเห็นไหมคะ เราจะได้เป็นแผ่นแบบนี้ เห็นไหมคะว่าเราจะตัดพอดีกับที่เราเผื่อไว้อาทิตย์ที่แล้วที่คุณครูสอนเรื่องของการเผื่อผ้าไปเห็นไหมคะ มันจะมีเผื่อเห็นไหม ห้าเซน สองจุดห้า แล้วก็สองเซน แบบนี้นะคะ เห็นไหม ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะคะ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะ ให้หนูเอากระดาษคาร์บอนหรือกระดาษกดรอย สักครู่นะคะ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้หนูเอากระดาษกดรอยวิอ่ากระดาษกดรอยก็จะเป็นกระดาษคาร์บอนที่มันเป็นสีข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นกระดาษสีขาวนะคะ ให้นักเรียนมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เอาด้านสีออกนะคะ ที่เป็นกระดาษกดรอยนะคะ มาวางวิธีการวาง ให้นักเรียนวางแบบนี้ เปิดผ้าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เปิดผ้าแบบนี้ แล้วเข็มหมุดเราจะไม่ต้องเอาออกนะคะ ใส่เข้าไปข้างล่างแบบนี้ ให้ผ้าข้างบนข้างล่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กระดาษเอ่อใช้ไม้บรรทัด แล้วก็ลูกกลิ้งนะคะ มาช่วย กดตามเส้นที่เราใช้จริงๆนะคะ กดให้สุดไปเลยนะคะ แล้วก็แรงๆนะลูก แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด ใช้ไม้บรรทัดช่วยเหมือนกันนะคะ กดตามเส้นกระโปรงที่เป็นแพทเทิร์นตัวจริงนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวเผื่อนะลูก กดตามรอยไปเลยนะคะ ทั้งหมดเลย แบบนี้นะคะ เห็นเส้นสีดำๆไหมคะ คือเส้นที่คุณครูจะใช้จริงทั้งหมดนะคะ ครูจะกดรอยตามนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พอเรากดเอวตามเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเป็นช่องตรงนี้ที่เรายังไม่ได้กด วิธีการก็ให้ใช้วิธีแบบนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะว่าครูยังใช้เป็นผ้าแบบนี้อยู่นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดรอยตามเส้นเข้มๆแบบนี้นะคะ ทั้งบนและล่างก็คือดัน ถ้าเข็มหมุดมันขวางทางให้เราดึงออกนะคะ แต่ด้านที่มันเป็นหน้าตรงนี้เราห้ามเอาออกนะคะ มันจะช่วยบังคับประคองผ้าให้มันตรงนะคะ แล้วก็วางเข้าไปแล้วก็กดรอย เข้าไปนะคะ จนสุดนะคะ เมื่อได้เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ พอนักเรียนกดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีลักษณะของ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีเส้นแบบนี้ติดทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตแกะให้ดูหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนยังไม่มั่นใจว่านักเรียนครบ อ่ากดครบทุกอันแล้วห้ามเอาเข็มหมุดออกนะคะ ให้นักเรียนเอาเข็มหมุดออกแค่ ด้านที่มันเป็นด้านข้างแบบนี้นะคะ ตรงนี้อย่าเพิ่งเอาออกนะ ถ้าไม่ไม่มั่นใจ ให้นักเรียนกลับไว้อันนึงก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาเปิดดูว่าอันที่เรากดรอยอะค่ะ มันติดหมดหรือยังนะคะ เช็คก่อนนะ นะคะ ทีนี้พอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาออกมาแบบนี้อ่ะ ดูนะคะ พอแกะออกมาปุ๊บ มันจะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ตำแหน่งของช่อง เห็นไหมคะ เส้นตรงนี้ตรงชายนี้ก็คือเส้นตรงนี้ที่คุณครูกลัดไว้ ส่วนตะเข็บช่องตรงนี้ก็คือส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีทั้งสองข้างเห็นไหมเนื่องจากเป็นสันทบ ตรงกลางตรงนี้ที่เราสันทบก็คือสองข้างของตัวนี้นะคะ ด้านนี้คือตะเข็บข้าง เห็นไหมคะ มันจะเห็นเส้นตะเข็บข้างที่เราเผื่อไปแค่ สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ที่ชาย เอ้ยที่ริมเอวนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นเส้นโค้งตามที่เราขีดก็คือตัวสีดำตรงนี้นะคะ ที่เราปรับมาแล้วเรียบร้อย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในหนึ่งชิ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อเราได้มาแล้วเรียบร้อย เมื่อเราตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะว่ามันครบแล้ว ก็ให้นักเรียนทำสัญลักษณ์ตรงนี้ เก็บไว้ด้วยเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราทำเย็บผิดนะคะ ช่องตรงนี้ที่เป็นช่องจีบทวิตนะคะ ทำแบบนี้ให้เสร็จทั้งสองแผ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการเนา แล้วก็การเย็บขั้นตอนแต่ละอันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ